กองทุนดร.วีระปิตรชาติ มอบโอกาสทางการศึกษาผ่านการมอบทุนแก่บุตรพนักงาน เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานายนำชัยหล่อวัฒนตระกูลผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ PEA เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษากองทุนดร.วีระปิตรชาติ ครั้งที่ 17 แก่บุตรพนักงาน ทุนละ 10,000 บาทจำนวน 21 ทุน เป็นทุนที่ได้รับต่อ 11 ทุนและทุนใหม่ 10 ทุน กองทุนดังกล่าวก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2535 ทั้งนี้ดร.วีระปิตรชาติเป็นผู้ว่าการท่านที่ 3 โดยนำดอกผลของเงินฝากมามอบเป็นทุนการศึกษา การมอบทุนนี้นอกจากสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานแล้ว ยังถือเป็นการส่งเสริมการศึกษาแก่เยาวชนที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์อีกด้วย ปัจจุบันมีเงินฝากในกองทุนกว่า 6.3 ล้านบาท
เหมือนกับได้กำลังใจว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทุนนี้เพราะว่าเราเรียนดี <laughs> พยายามขึ้นมาอย่างเงี้ยครับก็จะทำเกรดให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
การที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ มันให้กำลังใจกับเด็กๆอย่างเรามากๆเลย เราจะได้ตั้งใจเรียนนะคะเพื่อที่จะได้แบบทั้งช่วยเหลือตัวเองแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ขอบคุณโครงการนี้มากๆเลยค่ะ